สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วกับป้าสายกินเลาะเกาะไต้หวัน มื้อนี้ก็อยู่สวนคือเก่าล่ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยสิพามาแก้ปัญหาเด้อ อันบัวหดน้ำผักนี่แหมคราวเดียวกัน ปากนี่แตกออกนี่แหมพี่น้องนี่มันกรอบแหมนี่แหมนี่แหม เอาผ้ามาผูกไว้นี่เห็นบ่ยามเฮาหดมันก็สิไหลจวกจวกออก บัดนี้ป้าได้มีไอเดีย <coughs> หาผู้ใดอยากเฮ็ดนำเนาะบ่ต้องไปซื้อใหม่นี่แม่นบ่ไปซื้อใหม่บ่โดนพี่น้อง สามสี่เดือนก็ไปอีกแล้วปากมันเนี่ย กรอบไว้ไว้แต่ว่าโตมันนี่ยังโอเคอยู่ บัดนี้ป้า เลยมีไอเดียใหม่พี่น้องบ่ต้องไปซื้อเขาบัดนี้ ขวดกินน้ำเฮานี่พี่น้อง เอามาตัด กรรไกร ตัดปากนี่ออกบัดนี้ก็ตัดเบิ่งเนาะเพราะว่าอันนี้เฮ็ดไปแล้วนี่ ตัดปากออกบัดนี้ก็ ตัดลงตัดลง เอาให้เบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> หาผู้ใดอยากไปเฮ็ดน้ำ นี่ขวดกินน้ำเก่าๆเฮานี่ตัดลงมา เป็นอันชิ้นเป็นชิ้นเป็นอัน เป็นแถวเป็นแถวลงจังซี่พี่น้องเหลือไว้จักหน่อย บัดนี้เจาะหูพี่น้องเจาะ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 หูให้น้ำมันออก มาเบิ่งใกล้ๆเนาะ ว่าจะคือได้บางงานนี่พี่น้องเอ้ยก็เลยอยากเอามาแบ่งปันนะหาผู้ใดอยาก เฮ็ดนำ คันผู้ใดบ่เสียดายเงินกับซื้อก็บ่เป็นหยังก็บ่แพงปานใด อันละร้อยกว่า ไปซื้อเรากินเบิดหลายกว่านั้นเนาะหาลางคนก็ได้ว่าเพราะว่าคันแม่นเฮาอยากอันนั้นเนาะ อยากประหยัดไว้นั่นนะเพราะว่าซื้อมาแล้วก็บ่โดนแม่พี่น้องนี่แม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเนี่ย ไอเดียป้านี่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 เห็นบ่ นี่ลวดพี่น้องลวด ผู้ใดบ่มีลวดก็เอาเชือกมัดก็ได้ ดีก็ไปซื้อเขา อืม เด้อป้าสิพาเฮ็ดเด้อ มีคีม คีมปากจิ้งจกพี่น้อง อันแนวจอก็เอาตะปูจอก็ได้ให้แม่นเอาอันเล็กแหลมๆจอจอจอเด้อพี่น้องเด้อจออย่าที่กันหลายล่ะคันแม่นที่กันหลายน้ำมันก็สิ ออกเป็นหู้เดียวกันเด้ไหลร่วมกันเบิด ลวด มัดดีๆเขา เอาคีมปากจิ้งจกขันเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง คีมปากจิ้งจกขัน ดีกว่าไปซื้อเขาประหยัด ไปอีก มันนั่นเสียตั้งแต่ปากมันน่ะพี่น้องแต่ว่าโตมันก็ยังใส่งานได้อยู่แหมเสียดายเว้ย อันใดอันเฮาพ่ออัน มาดัดแปลงใส่มาแก้ไขได้ก็ แก้ไขได้ก็เฮ็ดใส่ไปพี่น้อง ดีกว่าเฮาไปซื้อเขา ว่าแต่คิดออกบ้างนั้นนี่พี่น้องคิดแล้วก็เลย ไม่เฮ็ดปันพี่น้องเบิ่งหาผู้ใดเจอปัญหาแบบนี้เนาะ บัวพลาสติกเนี่ยมันจะเสียตรงปากมันนี่ละข้าวเดียว คันแม่นพวกบัวเล็กมันก็ไหลออกคือเก่าแล้วล่ะมองนี่โดนๆไปนั่นนะมองที่เขาหยามันก็แยกออกแตกออกคือเก่า เขา มีวิธีแก้ เขาก็ เจ็ดไปพี่น้อง ดีก็ไปเสียเงินเสียคำ เก็บเงินไว้ ลวกหาเอาน้ำมูนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มองนี้ก็มัดมองนี้อีกมัดยุ่มมองนี้ไว้อีกพี่น้องมัดติดไว้นี่ บ่มีออกปานนี้แน่นโอ้ยดีกว่าเฮาไปซื้อเขาพี่น้องเอ้ย อันหดน้ำพักไปหดน้ำพักมา เห็นขวดน้ำ เก่าๆว่างอยู่นั่นนะ ก็เลย คิดออกปั๊บแปบเอาโลดเถาะหานังเทือเนาะ ไอเดียของเฮาน่ะนะ ความคิดสร้างสรรค์ของเฮาหางเทือมันก็มาแวบนึงโลดดอกพี่น้อง เห็นขวดน้ำมันเก่าๆตั้งขอรออยู่นั่นนะก็เลย จับขึ้นมาเบิง ก็เลย คิดแวบหนึ่งโหลด คือบัดนี้ มันผู้ใดบ่มีอัน ลวดบ่มีอันคีบปากจิกยกนี่ก็เอาเชือกในละมัดนะเฮ็ดแบบบ้านๆเฮาโลด เอาคัน คันแน่นหลายพัน ลวดค่ะคันไม้กัน คันแน่นโพด คันแน่นเกินไปลวดมันขาด นี่ลุงบ่มานำลุงไปธุระ หดน้ำพักคนเดียวบ่ฟ้าวบ่ฟังดอกมื้อนี้ หดแล้วล่ะวะ กำลังว่าสิกลับบ้านแล้วเลยเห็นอัน ขวดกินน้ำเก่าๆว่างอยู่นั่นเลยเกิดไอเดียนี่เห็นบ่พี่น้องเลยมาแบ่งปันกัน อืมพี่น้องบัดนี้ คักบ่ เบิ่งป้าสิเอาใส่น้ำเด้อบัดนี้เด้อเราสิโคดให้เบิ่งเด้อถ้าบึดนึงเด้อถ้าอยู่นี่ละเด้อ มาแล้วมาแล้วเบิ้งสิ วัดให้เบิ้ง น่าเห็นบ่ดีกว่าไปซื้อเขา ใส่ได้เลยเนี่ย ดีก็สิทิ้งไว้ ใส่ได้เลยใส่ได้เลย